เพื่อนเริ่มมานะ อ่าอ่า
กล้องใคร
กล้องนี้กล้องเขากล้องเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นไงบ้างครับวันนี้
อืม ก็วันนี้ก็เอ่อมา happy birthday ฟิล์มล่วงหน้าเนาะหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็วันเกิดฟิล์มแล้ว ก็ในฐานะที่ฟิล์มเป็นคนที่ร้องเพลงให้กับเพื่อนๆทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงตาพวกเขาแล้วที่มาร้องให้กับแก
กินเลยนะ
ขอให้แกมีความสุขมากๆ แล้วก็ผ่าน เอ็น แอล แล้วก็เป็นคนดีของพ่อแม่ของน้องของครอบครัว แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงด้วย รักษาตัวเองให้ดีแล้วกัน
ขอบคุณมากสำหรับก๊อฟล่ะครับว่าไง
เหมือนกุ๊กกิ๊กได้ไหม
เฮ้ยเหมือนเราไปบังคับเพื่อน <laughs>
กุ๊กกิ๊กแย่งพูดหมดแล้วอ่ะ
โอเคไอ้
ก็ให้ฟิล์มมีความสุขมากๆเออสอบผ่านคะแนนเยอะๆเกรดดีๆสวยๆหล่อ
ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับน้ำตาลน้ำตาล
เขาเหรอเขาคิดว่าเขาน่าจะได้ทำงานกับฟิล์มอีกเยอะเลยคือเลขที่มันติดกันใช่ไหมคือเขารู้จักกับฟิล์มมาตั้งแต่
<laughs> ตลอดไป
<laughs> ตั้งแต่สอบครั้งแรกที่เสียงโทรศัพท์ฟิล์มดังอ่ะคือเขายังตกใจว่าฟิล์มจะได้มาเรียนกับเขาไหมอ่ะไม่ใช่ก็
<laughs> อ่าอย่า
แต่ก็มามาเรียนแล้ว
แกเลย
อ่า
อ่านะครับดูดูทีนี้ดู
เออก็ไม่เป็นไร
นี่ตอนนี้เขากำลังแย่งหมูกันอยู่นะครับ
เสรี เสรีกับกุ๊กกิ๊กกำลังแย่งอ่าหมูกันนะครับนึกว่ากำลังจะพูดว่าสุนัข
หมูน่ารักมากนะครับก็สำหรับวันเกิดของฟิล์มเนี่ยก็ ยังไงก็ขอให้มีความสุขแล้วกัน
ยังกลับเลย
เพราะว่า เออ
ยังไม่อิ่ม
ก็วันเกิดวันคล้ายวันเกิด เราก็อยากให้จากเออที่มาวันนี้ก็ก็เอออยาก
อร่อยไหม
อยากให้เพื่อนประมาณว่าเซอร์ไพรส์วันนี้หวังว่าเพื่อนจะเซอร์ไพรส์ไง
อืม ครับ
ก็ตั้งใจทำงาน เออทำทำซื้อเค้กมาให้เพื่อนไงเออ
เซอร์ไพรส์มากๆเลย
เซอร์ไพรส์เป็นกลุ่มแรกนี่เชื่อเลยว่าเป็นกลุ่มแรกเลย
อ่าทีนี้ถ่ายเขาบ้าง
อืม อ่ะแล้วเรามาดูที่
ที่อีกไหมหรือว่าจะตัด
แกว่ามันไม่หมดเหรอแกดูเพื่อนเรา
อ่ะ อ่ะ
เขาไม่รู้
ดูดูดูเจ้าภาพเจ้าภาพ
คือ คือแบบว่า
แกดูเค้กวันเกิดเขากี่วินาที
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์มากครับเพื่อน
เออฮะ
เพื่อนเพื่อนมาแบบไม่ไม่ให้เรารับรู้มาก่อนว่าเพื่อนจะมาตอนนี้นะครับอ่าก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน
ไม่ไม่ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหวเลยยูสั้นเว้ย
ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับตอนนี้เราก็แก่กว่าเพื่อนแล้วเอ้ยแก่แก่
แม่น้ำตาลแก่กว่า
น้าตาแก่กว่าอ๋อ
ไม่เตรีแก่กว่า
แม่แต่นี่แก่กว่า
อ๋อเซรีแก่กว่านะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาเซอร์ไพรส์จริงๆเราก็คิดว่าจะมาหกทุ่มนะครับนี้ก็คิดว่าเพื่อนคงไม่เซอร์ไพรส์เราเอาอันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับเยี่ยมครับขอบคุณมาก
โอเคครับ
เดี๋ยวเพื่อนคนหนึ่งกลุ่มอื่นอย่าเพิ่งรีบมานะครับเดี๋ยวขนมหมดก่อน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย